สวัสดียามเช้าวันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกแปด นะครับ เวลา หกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับ ฐานข้อมูล เจ็ดนาฬิกานะครับ มาติดตามสภาพอากาศนะครับ บริเวณประเทศไทยเรานะครับ รวมถึงตัวการอื่นๆนะครับ ที่ทำให้เกิดสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยเรานะครับ เช้านี้จากภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมนะครับ เราก็จะเห็นเมฆ ฝนกลุ่มใหญ่ๆนะครับ ที่อยู่ชายฝั่งด้านตะวันออกของภาคใต้เรานะครับ เต็มพื้นที่นะครับ รวมถึงชายฝั่งประเทศเวียดนามนะครับ ประเทศไทยเรามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูนะครับ ความกดอากาศสูงนะครับ ก็ปกคลุมประเทศไทยเลยนะครับ เราแนวหน้าก็อยู่ถึงภาคใต้นะครับ อยู่ภาคใต้ตอนบนนะครับ ส่วน ภาคอื่นๆนะครับ ประเทศไทยตอนบนนะครับ ก็จะมีนะครับ กลุ่มเมฆหนาๆฝนเมฆฝนนะครับ อยู่บริเวณภาคเหนือนะครับ ตามแนวของลักษณะของ shear line นะครับ เป็นแนวปื้นๆที่เป็นแนว shear line ใหญ่ๆ ไปแถว ประเทศจีนนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็จะมีกลุ่มฝนเบาๆบ้างนะครับ เป็นเมฆหนาๆนะครับ แถวจังหวัดอุบลราชธานีก็เริ่ม ฟ้าเริ่มเปิดนะครับ เมฆเริ่มหายไปนะครับ จากภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมนะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับ แนวโน้มนะครับ ก็ประเทศไทยตอนบนฝนก็คงจะเหลือแค่ภาคเหนือกับภาคกลางนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนลดลงแล้วนะครับ ส่วนอากาศหนาวเย็นนะครับ ที่ทะลักลงมานะครับ ก็จะ เราก็ต้องเตรียมมือรับกับอากาศหนาวเย็นนะครับ ก็คาดว่าพรุ่งนี้นะครับ อากาศจะเริ่มเย็นลงจริงจังนะครับ ก็อาจจะลงจริงๆก็ช่วงวันพุธที่ ยี่สิบ นะครับ วันพรุ่งนี้วันพฤหัสวันพฤหัสที่ ยี่สิบ นะครับ พรุ่งนี้วันพุธนะครับ ลงมาติดตามส่วนภาคใต้นะครับ มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ก็ต้องเฝ้าติดตามได้เลยนะครับ ความกดอากาศสูงที่กระแทกลงมาก็เป็นแนวลมพัดสอบนะครับ กระแทกลงไปนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของสปีดคอนนะครับ อยู่บริเวณภาคใต้นะครับ ภาคใต้ก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องนะครับ ก็เฝ้าระวังเรื่อง น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ แล้วก็ฝนสะสมนะครับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ เรามาดูนะครับ ตัวการอื่นๆนะครับ ภาพชนิดอื่นนะครับ เราก็จะเห็นนะ ภาพแบบบลูนะครับ ที่เป็น visible นะครับ เราก็จะเห็นกลุ่มเมฆนะครับ นี่นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแถวจังหวัดอุบลแล้วฝนเริ่ม ก <coughs> ลุ่มเมฆ ฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะครับ ก็เมฆก็เริ่มเบาบาง อาจจะมีฝนค้างๆบ้างๆนะครับ เป็นฝนกำลังอ่อนนะครับ คงไม่มีฝนแล้วครับพายุฟ้าคะนองนะครับ เนื่องจากความกดอากาศต่ำ ลงไปอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ ความกดอากาศสูงก็ไล่ลงมาหมดแล้วนะครับ ภาคเหนือก็จะมีกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ เนี่ยเป็นแนวขาวๆเนี่ยนะครับ พาดอยู่แถวเชียงใหม่นะครับ ลำปาง พะเยา จังหวัดเชียงรายนะครับ แม่ฮ่องสอนนะครับ ตรงนี้นะครับ พาดดูขาวๆนี่นะครับ กลุ่มเมฆขาวๆกลุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเมฆฝน ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็จะมีกลุ่มเมฆหนาๆอาจจะมีฝนได้นะครับ เนี่ย นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นฝนเบาๆแล้วนะครับ ฝนช่ำๆเบาๆนะครับ จะไม่ฝนหนัก ส่วนฝนหนักๆก็จะมาอยู่ภาคใต้นะครับ ดูนะครับ ทั้งแถบเลยนะครับ ก็อาจจะไล่ลงไปตั้งแต่เนี่ยนะครับ ภาคใต้ ภาคกลางตอนล่างเนี่ยนะครับ แถวเพชรบุรีนะครับ ก็ลงไปประจวบชุมพรนะครับ นะครับ พังงาสุราษฎร์กระบี่ภูเก็ตลงไปเรื่อยๆหมดทั้งหมดนะครับ ดูนะครับกลุ่มหนามากนะครับ คือกลุ่มนี้นะครับถ้าภาพ visible ตอนเช้าๆเราก็จะเห็นยอดเมฆนะยอดเมฆที่สูงก็จะรับเป็นสีขาวนะครับเพราะว่า แสงแดดก็จะสะท้อนก่อนนะครับนี่นะครับเมฆ ก่อน เรามาดูการเคลื่อนตัวเขาหน่อยนะครับว่าเขาเป็นยังไงนะครับ ดูนะครับนี่ นี่นะการเคลื่อนตัวของกลุ่มเมฆบริเวณภาคใต้นะครับกลุ่มเมฆกลุ่มใหญ่นะครับ ก็ต้องติดตามเฝ้าระวังนะครับต่อไปเรามาดูจากเรดาร์ตรวจอากาศนะครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศเช้านี้นะครับ ก็จะมีกลุ่มฝนนะครับกลุ่มฝนนี้กลุ่มใหญ่บริเวณภาคใต้นะครับชายฝั่งด้านตะวันออกทั้งแถบนะครับ ก็ต้องเตรียมเฝ้าระวังนะครับจากภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมแล้วก็จะเห็นชัดเจนนะครับ กลุ่มนี้เมฆกลุ่มนี้นะส่วนภาคเหนือนะครับภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีฝนเบาๆนะครับตามแนวเทือกเขาเพชรบูรณ์บ้างนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกลางๆนะแต่ฝนก็เริ่มเบาลงนะครับ ส่วนด้านแถวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับด้านตะวันออก ที่เข้ามาวันก็จะเริ่มเบาลงแล้วนะครับ แล้วก็จะมีแนวของนะครับแนว shear line นะครับ ตามแนวอัดลงมาของความกดอากาศสูงนะครับแล้วก็มีแนวลมพัดสอบระดับบนนะครับระหว่างลมตะวันตกกับลมตะวันออกนะครับที่พัดผ่านภาคเหนือนะครับก็ทำให้เป็นแนวฝนเป็นแนว shear line นะครับผ่านไปทางจีนนะครับ ลมลมตะวันตกก็จะพัดลงมาภาคเหนือนะครับทำให้ ยังมีฝนอยู่นะครับ ภาคกลางนะครับ ก็กลุ่มฝนก็จะไล่อัดมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะวันนี้ก็ยังมีได้บ้างนะครับ ส่วนภาคใต้ก็ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ เราดูนะครับ เราดูย้อนย้อนหลังหกชั่วโมงนะครับดูภาคใต้นะครับ นี่นะครับกลุ่มฝนเคลื่อนตัวแบบนี้นะครับ แถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเริ่มฝนลดลงแล้วนะครับเพราะว่า อากาศเย็นเข้าปกคลุมนะครับอากาศเย็นรอบใหม่กระแทกลงมานะ ดูนะการเคลื่อนตัวของฝนภาคใต้ต้องเฝ้าระวังแล้วนะครับ ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับแล้วก็ฝนสะสมนะครับต้องเฝ้าระวังภาคใต้นะครับ เพราะอาจจะอยู่แช่หลายวันนะครับรวมถึงความกดอากาศสูงที่ลงมานะครับ ก็อาจจะทำให้เราได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นนะครับ นี่นะครับ ต่อไปเรามาดูการพยากรณ์การเกิดฝนนะครับ ฐานข้อมูลเจ็ดนาฬิกาวันนี้นะครับ กลุ่มฝนก็จะมุ่งเน้นหนักๆไปอยู่ภาคใต้นะครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับเนื่องจากความกดอากาศสูงที่กระแทกลงไปเนื่องจากมีนะครับไซโคลนมีร่องมรสุมอยู่ด้วยนะครับก็หลายตัวการเข้ามา ส่วนภาคเหนือก็จะเป็นลักษณะของแนวลมพัดสอบของระดับบนนะครับการปะทะของลมตะวันออกกับตะวันตกเป็นลักษณะของเชียงรายก็ยังมีฝนอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีฝนเบาๆนะครับ ก็เริ่มไล่ระบบความกดอากาศสูงนะครับรอบใหม่นี้ลงมาเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในแถวแถวเวียดนามตอนบนแล้วนะครับก็จะไล่ลงมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะโดนอาจไล่ลงมาอากาศ ความกดอากาศสูงลงมานะครับความชื้นน้อยอากาศแห้งนะครับมีน้ำหนักมากก็จะอัดลงมาก็ทำให้ วันนี้ก็ยังมีฝนอยู่บางเบานะครับเป็นฝนช่ำๆไม่ได้มีพายุฟ้าคะนองนะครับแต่ก็จะเริ่มอัดลงมานะครับมาอยู่ภาคกลางภาคเหนือนะครับ เราติดตามดูนะครับวันนี้บ่ายๆนะครับดูนะครับติดตามข้อมูลนะครับวันนี้ภาคเหนือมีฝนนะครับมีฝนอยู่นะครับแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงบ่ายๆค่ำๆก็หมดแล้วนะครับ ฝนก็จะอยู่ภาคเหนือกับภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ ส่วนภาคใต้มีฝนตกหนักนะครับ ความกดอากาศสูงนะครับก็จะมาถึง แตะขอบรอบๆนี้นะครับก็จะกระแทกลงมาเส้นพันยี่สิบนะมาถึงบ้านเรา แถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือในค่ำคืนนี้นะครับเย็นๆวันนี้นะครับ ก็ทำให้มีอากาศหนาวเย็นนะครับ วันเมื่อวานมีฝนวันนี้มีอากาศหนาวเย็นมีลมแรงนะครับก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ก็ดูนะครับภาคเหนือยังมีฝนภาค กลางภาคตะวันออกนะครับยังมีอยู่ได้นะครับวันนี้ยังมีอยู่นะครับ ช่วงเย็นส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหมดแล้วนะครับฝนหมดนะครับวันนี้เย็นๆก็หมดแล้วนะครับ วันพรุ่งนี้วันพุธที่สิบเก้านะครับ เส้นพันยี่สิบนะครับตอนเช้าเนี่ย พรุ่งนี้เช้า เส้นพันยี่สิบนะครับพาดผ่านบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วนะครับ ก็จะลงมาลึกความกดอากาศสูงเริ่มกระแทกลงมานะครับ นี่ครับตอนกลางวันตอนเที่ยงนะครับ เส้นพันยี่สิบเส้นอากาศหนาวเนี่ยนะครับก็ยังอยู่นะครับก็แสดงว่าพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนืออากาศหนาวนะครับ ฝนก็จะเริ่มอัดลงไปไล่ลงไปอยู่จากภาคกลางลงไปภาคใต้แล้วนะครับไปอยู่ภาคใต้ นะครับ บ่ายๆวันพุธพรุ่งนี้สิบเก้านะครับยี่สิบก็ไปอยู่ภาคใต้นะครับ วันพฤหัสที่ยี่สิบนะครับ เส้นพันยี่สิบก็ปกคลุมมาแล้วภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือประเทศไทยตอนบนทั้งหมดนะครับภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกฝนหมดนะครับวันที่ยี่สิบนะ เช้าวันที่ยี่สิบเรามาดูตอนบ่ายวันที่ส่วนภาคใต้มีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับแต่ฝนก็จะเริ่มอัดลงไปอยู่ภาคใต้ตอนกลางๆนะครับแถวประจวบแถวชุมพรก็จะเริ่มหมดเหมือนกันนะครับฝนนะครับก็จะไปอัดอยู่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ ดูนะครับกลุ่มฝนนะครับ นี่นะครับ ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นนะครับ เรามาดูนะครับ เนี่ยดูของวันที่ยี่สิบนะครับเส้นพันยี่สิบนี่เข้ามาลึกเลยครับ ส่วนวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับตอนเช้า หก หกนาฬิกานะครับหกโมงเช้า เส้นพันยี่สิบก็ลงมานะครับ เนี่ยนะ ฝนก็ไปอัดอยู่ภาคใต้นะครับตอนกลางๆแล้วนะครับ ภาคใต้ตอนบนนะครับเส้นพันสิบสองควบคุมอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ดูนะฝนก็จะไปอยู่ภาคใต้นะครับยาวต่อเนื่องตลอด นะครับถึงปลายสัปดาห์เลยนะครับ พอปลายของช่วงปลายเดือนนะครับ ระบบ ฝนก็จะไปอยู่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ ก็ต้องติดตามนะครับ ก็จะมีบางช่วงนะครับ ความกดอากาศสูงอ่อนกำลังลงนะครับ ช่วงวันพุธที่ ยี่สิบหก วันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ แต่ประเทศไทยตอนบนก็มีอากาศหนาวเย็นนะครับ แล้ววันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ก็ลงมาใหม่แล้วรอบใหม่นะครับ ลงมานะครับ นี่นะครับ แต่ฝนรอบมารอบนี้คงไม่กระแทก เพราะว่าประเทศไทยยังมีอากาศหนาวเย็นอยู่นะครับ ก็อาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงของฝนนะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกนะครับ เมื่อฐานข้อมูลเปลี่ยนผลการพยากรณ์ก็มีการเปลี่ยนด้วยนะครับ ส่วนภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ต่อเนื่องนะครับ อาจจะถึงช่วง ถึงปลายเดือนนะครับ ถึงต้นเดือนหน้า ถึงต้นเดือนธันวาคม โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างนะครับ ที่จะต้อง เฝ้าระวังนะครับ ต่อเนื่องนะครับ ความกดอากาศสูงนะครับ หรือมวลอากาศเย็นที่กระแทกลงมาเป็นระลอกระลอกนะครับ วงรอบหนึ่งก็จะมันอยู่ตั้ง ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ ก็ต้องเฝ้าระวัง ครับ ผลการพยากรณ์นะครับ เมื่อฐานข้อมูลเปลี่ยนนะครับ อย่างที่เราติดตามมานะครับ เมื่อฐานข้อมูลเปลี่ยน ผลการพยากรณ์เขาก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เหมือนตอนนี้เราพยากรณ์ฝนยังไม่ตกนะครับ ถ้าฝนตก ฐานข้อมูลมันก็จะมีฝนเข้าไปร่วมด้วย ผลการพยากรณ์ในระยะต่อไปในภายข้างหน้ามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผลการพยากรณ์ของ Windy นะครับ เขาก็จะพยากรณ์ตามฐานข้อมูลแต่แต่ละล็อกแต่ละชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อยาวนานขึ้นไปผลการพยากรณ์มันก็จะมีการบิด บิดเบือนข้อมูลนะครับ เบี่ยงเบนนะครับ ค่าไม่ใช่เบี่ยง ไม่ใช่บิดเบือนนะ เบี่ยงเบนข้อมูลนะครับ มีค่าเบี่ยงเบน อาจจะหนักเบา ตามลักษณะของตัวการหรือฐานข้อมูลที่มีอยู่นะครับ เราก็ไม่ได้ว่าดูกราฟิกแล้วมันจะเป็นจริงไปทั้งหมดนะครับ ดูภาพแล้วจะเป็นจริงไปทั้งหมดนะครับ แต่แต่แต่เวลาผมที่ผมบรรยายผมก็จะบรรยายนะครับ ตามลักษณะตัวการที่ผลของการพยากรณ์ที่เขาให้มานะครับ บวกกับความรู้นะครับที่ที่ได้ร่ำเรียนมานะครับ ก็แทรกเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นผลการพยากรณ์มันอาจจะไม่ตรงนะครับ เมื่อระยะเวลาที่มันยาวนานขึ้นนะครับ เพราะฐานข้อมูลมันเปลี่ยนนะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของลมนะครับ ว่าลมมีอะไรบ้างนะครับ ผมขออนุญาตใช้ที่ระดับ แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลเลยนะครับ ระดับ แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลนะครับ นี่นะครับ เพื่อติดตามนะครับ ดูนะครับ มีลมแรงนะครับ ลมจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจากประเทศจีนที่พัดลงมานะครับ ความกดอากาศสูงนะครับ ก็ดูนะครับ เนี่ยวันนี้ วันนี้บ่ายๆก็ลมแรงขึ้นนะครับ ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีลม เนี่ยสปีดคอนลมแรงก็จะอยู่อาจอยู่ภาคใต้ในวันพุธนะครับ วันพฤหัสที่ ยี่สิบ นะครับ ก็ดูนะครับ เนี่ย ภาคใต้มีฝนต่อเนื่องเป็นลักษณะของร่องมรสุมกำลังแรงนะครับ เราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าฐานข้อมูลมันอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อาจจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวผ่านได้นะครับในระยะต่อไป ดูนะครับ ลมแรงไปอยู่ภาคใต้อาจอยู่ภาคใต้หมดแล้วนะฮะ ภาคประเทศไทยตอนบนนะครับ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคกลางก็จะมีอากาศหนาวเย็นนะครับ เราจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นในบางพื้นที่นะครับ ลักษณะภูมิประเทศนะครับ แต่ละพื้นที่นะครับ ก็อาจจะมีความหนาวเย็นแตกต่างกันไปนะครับ พื้นที่ที่เป็นภูเขาเป็นเทือกเขาอาจจะหนาวเย็นกว่านะครับ เพราะสูงขึ้นไปนะครับ ส่วนช่วงปลายเดือนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของอากาศนะครับ เพราะนะครับความกดอากาศสูงเริ่มอ่อนกำลังลงนะครับ แล้วก็รอรอบใหม่มา เมื่อความกดอากาศสูงจากประเทศจีนเขาเคลื่อนไปทางตะวันออกนะครับ ก็ลงสู่ทะเลมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ก็จะมีการเบี่ยงเบนของลมนะครับ เข้ามาประเทศไทยก็อาจเราอาจจะเปลี่ยนจากลมตะวันออกเฉียงเหนือเป็นลมตะวันออกนะครับ แล้วพอความกดอากาศสูงรอบใหม่ลงมาก็จะเบี่ยงเบนใหม่นะครับ ดูนะครับ เนี่ยนะครับ ความกดอากาศสูงรอบใหม่ ดูรอบนี้ที่ที่มารอบนี้นะครับ เขาจะเริ่มอ่อนกำลังลงวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเราเริ่มเห็นความกดอากาศสูงรอบใหม่นะครับ รอบใหม่ที่ไหลลงมาจาก <coughs> จากประเทศจีนแล้วนะครับ แถวแถวมองโกเลียนะครับ แถวแถวใต้รัสเซียนะครับ ความกดอากาศสูงสุดศูนย์กลางหนักกว่าเดิมนะครับ หนึ่งพันหกสิบแปด นะครับ รอบนี้ที่ลงมาเราเห็นวันแรกๆที่เราพยากรณ์กันคือ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด รอบนี้ศูนย์กลางนะครับ หนึ่งพันหกสิบแปด นะครับนี่นะครับ ความกดอากาศสูงตัวนี้นะครับ ก็น่าจะหนาวเย็นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งมันก็จะลงมาในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะครับ เพราะเดือนธันวาคมนะครับ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุดของประเทศไทยเรานะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ลงมานะครับ ลงมาช่วงแรกๆก็ต้องติดตามว่าเขาจะมีฝนไหมครับ เพราะปกติความกดอากาศสูงลงมารอบแรกมันจะมีฝน แต่เนื่องจากประเทศไทยมีอากาศหนาวเย็นอยู่นะครับ ถ้าช้อนไม่แรงนะครับ ถ้ามีการช้อนอากาศลอยตัวไม่แรงก็อาจจะไม่มีฝนได้ อาจจะหนาวเย็นชุ่มฉ่ำนะ ก็จะลงมาถึงประเทศไทยเราช่วงวันนะครับ ช่วงวันที่ศุกร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ เนี่ยก็จะทำให้ประเทศไทยเรามีอากาศหนาวเย็นลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ต้องติดตามนะครับ อากาศที่เปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ ผลการพยากรณ์นะครับ ที่ผมเอามาเล่าให้ฟัง เอามาอธิบายให้ฟังนะครับ มาบรรยายให้ฟังก็จะเป็นเพื่อ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนภัยนะครับ รับรู้ข้อมูลข่าวสารไว้ล่วงหน้านะครับ เพื่อเราจะได้รับวางแผนรับมือนะครับ ว่ามันจะมีสภาพอากาศมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ จะมีผลการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ เพื่อเราจะได้เตรียมตัวรับมือนะครับ ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เป็นอย่างอื่นนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็จะเริ่มลดลดลงไป จากประเทศภาคใต้ตอนบนก็จะอัดลงไปอยู่ภาคใต้ตอนกลางตอนล่างนะครับ เพราะฉะนั้นภาคใต้ตอนล่างกับตอนกลางก็จะยาวนานกว่านะครับ ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันนะครับ จากฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ อาจจะทำให้น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้เลยครับ หรือฝนสะสมนะครับ ส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคกลางภาคตะวันออกวันนี้ก็วันนี้ก็ยังมีฝนอยู่บ้างนะครับ เป็นฝน เบาๆฝนเล็กน้อยไม่ไม่ได้หนักอาจจะมีหนักบ้างภาคเหนือนะครับ แต่ก็ไม่ได้หนักช่ำๆนะก็จะมีอากาศหนาวเย็นนะครับ อากาศที่หนาวเย็นลงมาก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับ มีอากาศหนาวเย็นมีลมพัดแรงนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพนะครับ สำหรับทิปที่ผมทำนะครับ ถ้าพอมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพครับ สวัสดีครับ